สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาแนะนำการเปิดบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารต่างๆนะ แต่คลิปนี้เป็นของธนาคารกรุงไทยนะ ซึ่งผมเปิดที่ว่าแถมประกันอุบัติเหตุฟรีนะครับ ทั้งหมด 6 ธนาคารนะครับ ก็คือมีกรุงไทย กรุงเทพ ไทยพาณิชย์ UOB TTB และ Land and House นะครับ ที่เขาแถมประกันอุบัติเหตุ ฟรีนะครับ ซึ่งเงื่อนไขของแต่ละแบงค์นะครับ แตกต่างกันนะครับ แต่หลักสำคัญเลยเมื่อเขาเป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับ เราต้องมีการเคลื่อนไหวบัญชีในรอบ 1 ปีนะครับ ถ้าเราไม่เคลื่อนไหวในรอบ 1 ปี และเราเหลือเงินในบัญชีไม่ถึง 2,000 บาทนะครับ เขาจะมีการแจ้งเตือนเรานะครับ ถ้าเราไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะครับ เดือนที่ 13 เขาจะเริ่มหักเดือนละ 50 บาทนะหักไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าเงินเราหมดแล้วเขาจะปิดบัญชีอัตโนมัติเลยนะครับ การแก้ไขนะครับ ถ้าเราไม่ได้เคลื่อนไหวบัญชีนั้นเลยนะ เราควรที่จะเติมเงินอยู่ในบัญชีนั้นอย่างน้อย 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ เรามาดูเงื่อนไขของออมทรัพย์ของธนาคารกรุงไทยนะครับ ที่ได้รับประกันอุบัติเหตุฟรีนะครับเขาชื่อว่า Krungthai Care Savings นะฮะซึ่งผมไปเปิดมาแล้วนะครับ วันนี้นะเราต้องไปเปิดที่สาขาเท่านั้นนะครับ และเราได้เล่มบัญชีมาแบบนี้ด้วยนะครับ ที่ผมสามารถที่เปิดทางออนไลน์ได้นะครับ ก็มี UOB นะครับ TTB และ Land and House นะครับ ส่วนไทยพาณิชย์กรุงเทพและกรุงไทยนี้นะครับ เราต้องไปเปิดบัญชีที่สาขาเท่านั้นนะครับ วันเปิดบัญชีนะครับ ต้องเปิดขั้นต่ำ 1,000 บาทนะฮะและเขาจะคุ้มครองอุบัติเหตุเรานะครับ เราต้องเหลือขั้นต่ำอย่างน้อย 1,000 บาทก่อนเกิดอุบัติเหตุนะครับ และเราฝากได้สูงสุดนะครับ ก็คือ 100,000 บาทนะฮะ แล้วก็คูณด้วย 25 ก็คือคุ้มครองก็2,500,000 บาทนั่นเองนะครับ ก็คือ 25 เท่าของเงินฝากก่อนเกิดอุบัติเหตุ 1 วันนะครับ แล้วใครที่สามารถฝากได้ก็คือฝากได้ตั้งแต่อายุ 15 ปีจนถึง 69 นะครับ แล้วก็คุ้มครองจนถึงอายุ 70 นะครับ หลังอายุ 70 ก็ไม่คุ้มครองแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเปิด 1 คนต่อ 1 บัญชีเท่านั้นนะครับ และลูกค้าต้องเป็นคนสัญชาติไทยด้วยนะครับ และประกันอุบัติเหตุนี้นะครับไม่มีค่ารักษาพยาบาลนะครับ เราจะได้ประกันอุบัติเหตุนี้ต่อเมื่อเราเสียชีวิตหรือทุพพลภาพ หรือตามแบบของอบ2นะครับ และมีอาชีพที่ไม่คุ้มครองนะครับ ก็คือตำรวจทหารและอาสาสมัครในขณะปฏิบัติหน้าที่นะและก็ไม่คุ้มครองการที่โดนฆาตกรรมนะครับ โดนทำร้ายหรือว่าขับขี่หรือซ้อนมอเตอร์ไซค์ก็ไม่คุ้มครองนะและบริษัทประกันภัยก็คือกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยนั่นเองนะครับ ที่ผมอ่านเงื่อนไขนะฮะส่วนใหญ่แล้วไม่มีค่ารักษาพยาบาลนะแต่มีของธนาคารทหารไทยนะครับ มีค่ารักษาพยาบาล 3,000 บาทนะแต่ก็มีเงื่อนไขของเขาอยู่นะครับ นี่ก็คือผมเอาที่ว่าเราเปิดออมทรัพย์ แล้วก็ไม่ต้องเสียเบี้ยประกันภัยนะครับ ทั้ง 6 แบงค์นี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเสียเบี้ยประกันภัย เช่นปัจจุบันเนี่ยเขามีโปรโมชั่นว่าทำบัตร ATM นะครับ เช่นว่า 599 600 บาทนะครับ ได้ทั้งคุ้มครองอุบัติเหตุด้วยนะครับ และก็มีค่ารักษาพยาบาลด้วยนะครับ แต่ตรงนั้นก็คือมีเบี้ยประกันรายปีนะครับ แต่ที่ผมแนะนำก็คือไม่มีเบี้ยประกันรายปีนั่นเองนะฮะของ 6 แบงค์นะครับ ถ้ามีมากกว่า 6 แบงค์ที่ผมแนะนำนี้นะครับ บอกผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไปฝากแล้วก็นำเงื่อนไขมารีวิวให้ดูนะครับ สนใจที่เก็บข้อมูลนะ สมมุติว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่ามือถือเราเต็มนะเราก็สามารถที่จะย้ายมาลง external เหล่านี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น HDD นะครับหรือ SSD นะฮะก็สะดวกนะครับ เดี๋ยวผมจะติดร้านไว้ตรงหน้าจอนี้นะครับ และเป็นยี่ห้อที่ได้มาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SanDisk หรือว่า Western นะฮะเข้าไปเลือกได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ